กลับมาในเบรกนี้นะครับเป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการมหาศาสตร์นะครับผ่านทางช่อง Share TV นะครับสามารถโทรเข้ามาตรวจดวงชะตากันได้นะครับที่เบอร์ 02 960 5022 02 960 5088 หรือว่าจะเป็น SMS นะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลครับวันเดือนปีเกิดและส่งมาที่ 4247276 ครับมาตอนนี้เรามาดู
ค่ะ
SMS กันบ้างดีกว่านะครับมาดูที่คนแรกนะครับคุณเกษินีนะฮะขวัญทองนะฮะเกิดวันจันทร์ที่
ได้ค่ะ ค่ะ
13 กันยายน 2514 นะครับบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักเป็นยังไงครับ
จ้ะ ตอนนี้ว่าในเรื่องของการเงินเนาะการเงินเนี่ยอึดอัดสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
การเงินการทองยังไม่ค่อยคล่องตัวสักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
ในเรื่องการเงินน่ะอดทนไปก่อนนะคะอายุ41เนี่ยมันก็เป็นปีในเรื่องของลาภผลเงินทองของคุณน่ะยังไงก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะสะดุดสักนิดหนึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย
อืม อืม
นะคะแต่ยังไงก็ต้องดีเนาะ
ครับ อืม
ในเรื่องของความรักใช่ไหมคะเช่นเดียวกันค่ะความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างจะห่างๆกันสักหน่อยเนาะ
อืม
บอกว่าไม่ค่อยได้สนใจอะไรกันมากนักว่างั้นเถอะแต่นี้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะก็แค่เป็นสักระยะหนึ่งนะคะถามว่า
ครับ อืม
ไม่ดีไหมมีปัญหาไหมมันเป็นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะไม่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เนาะ
อืม ครับอ่ะ
ในเรื่องของโชคลาภนะคะของคุณน่ะ โชคลาภลาภฟุกลาภเฮงลาภลอยเนี่ยจะมีดีขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะคะ
อืม
ประมาณใน1ปีครึ่งเนี่ยค่ะนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นบางช่วงเหมือนกันไม่ใช่แบบว่า
ครับ ทุกงวด
พอบอกว่า มีโชคก็โหนะตอนนี้แบบว่าก็ต้อง
<laughs> จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยนะแต่ว่าโชคลาภลาภผลอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
<laughs> ครับ
นะคะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ค่อยมี
อืม อืมครับอ่ะเดี๋ยวต่อกันอีก1
นะคะจ้ะ
SMS ละกันนะฮะเอาคนไหนดีครับ
ค่ะ คนนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย
โอเคครับชื่อคุณสุคนนะฮะเกิดวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน
ค่ะ
2512 นะครับบอกว่าจะมีคู่หรือเปล่าแล้วก็จะมีเมื่อไหร่ด้วยครับ
จ้ะ ตอนนี้ถามถึงคู่เนาะบอกว่าในช่วงเนี้ยนะคะจะบอกว่าคนมาชอบเนี่ยมันมีนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่ว่าในดวงของคุณนะค่อนข้างจะตัดสินใจในเรื่องของความรักค่อนข้างยาก
อื
แต่นี้ว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาเนี่ยก็ขอให้คบกันไปเป็นเพื่อน
ม อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครไม่ได้นะคะอยู่ได้แต่ว่าในเรื่องของความแน่นอนหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ย มันยังไปอีกประมาณสัก4ปีอะค่ะถึงจะมีความแน่นอนจริงๆเขาเรียกว่าต่อว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังมีการที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเช่นกัน
อืม อืม
อย่างนี้นะคะแต่ไม่ใช่ว่ามีไม่ได้นะมีได้ค่ะนะคะ
อืมคือก็อาจจะมีแต่เราก็อาจจะเลือกนิดนึง
คือว่ามันเป็นที่ตัวเขาด้วยนะคะของเจ้าชะตาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกยากในเรื่องความรักไง
อืม อืม
นะคะแล้วเขาต้องเจอคนที่เก่งกว่า
อืม
ถึงจะโอเค
ครับโอเคครับก็เป็นดวงชะตาของคุณสุคนนะครับก็เราก็ได้บอกหมดแล้วนะฮะโอเคครับมารับสายกันต่อเลยนะฮะสวัสดีครับ
นะจ้ะ ค่ะ ค่ะค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออรุณีค่ะ
คุณอรุณีนะครับ
ค่ะ
ครับคุณอรุณี รบกวนพูดเสียงดังกว่านี้นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
โอเคค่ะได้ยินค่ะ
โอเคครับคุณอรุณีนะครับติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะฮะหนาวหรือยังครับ
หนาวแล้วตอนเช้าค่ะ
หนาวแล้วนะฮะ
<chuckles>
<laughs> ครับหนาวทั้งวันหรือว่าหนาวเฉพาะช่วงเช้าครับ
ก็สายมาก็ร้อนเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นสองฤดูอยู่ค่ะ
ติดตาม <laughs> สองฤดูนะฮะติดตามชมนานหรือยังครับรายการเราครับ
<chuckles>
นานแล้วค่ะแต่โทรไม่ติด
อ๋อวันนี้โทรมาวันแรกแล้วก็ติดเลยเหรอฮะ
อืม
ค่ะ
อืมรอนานไหมฮะ
ไม่ค่ะ ไม่นานค่ะ
อ๋อโอเคครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
กับความรักกับการเงินนะคะ
ความรักกับการเงินครับ
ได้ค่ะ ค่ะเกิดวันอะไรคะ
เกิดวันพฤหัสค่ะ
จ้ะ
อืม
ตอนนี้บอกว่าในเรื่องความรักก็เช่นบอกว่าความรักของคุณน่ะของคุณก็โอเคนะในช่วงเนี้ยนะ ความรักค่อนข้างจะไปได้นะคะไปได้ดีแหละ
อืม
นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ว่าในเรื่องการเงินน่ะยังไงของคุณก็กระเตื้องขึ้นแน่นอนปีนี้ของคุณอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
32ค่ะ
โอเค
32 นะครับ
ในเรื่องลาภผลเงินทองนะคะการเงินการทองของคุณน่ะยังไงก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วก็ดีนะไม่ได้เสียเนาะ
อืม
ในเรื่องของการเงินการทองของคุณน่ะลาภผลเงินทองไม่ค่อยขาดมือหรอกนะ เป็นอย่างนั้นเนาะตอนนี้บอกว่ามันดีขึ้นนะคะ นะคะ
อืม
จ้ะ
คือ
แบบว่ามันได้มาเยอะอะค่ะ แล้วมันก็ออกเหมือนกัน
ตอนนี้ว่าในดวงเขาเรียกว่ามันได้มาแต่ว่าใช้จ่ายค่อนข้างไวใช่ไหมล่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ว่าเราต้องวางแผนในเรื่องของการใช้เงินนะมันยังคงเป็นอย่างเงี้ยไปอีกนานพอสมควรทีเดียว
อืม
นะคะแต่เงินทองคือได้มาเรื่อยๆไง
แต่ก็ออกไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะตอนนี้ว่าเราพอเรารู้อย่างนี้มันเราก็ต้องวางแผนมากขึ้นกับการจับจ่ายใช้เนาะ
ๆอืม
มันต้องแยกให้ได้อะนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
จ้าจ้ะก็ขอให้โชคดีนะคะ
เรื่องโชคลาภเป็นไงคะ
โชคลาภ
ในเรื่องของลาภลอยนะคะในเรื่องของโชคลาภหรือลาภลอยเนี่ยของคุณน่ะมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
อืม
ค่ะ
มันได้จากการงานมากกว่าค่ะลาภฟุกฟุกเฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยจะน้อยลงหน่อย
ค่ะ
นะคะถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเงี้ยมีโอกาส
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับใครที่
ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะ
อยากจะโทรเข้ามานะครับ 029605022 029605088 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
SMS นะครับ ก็พิมพ์ชื่อนามสกุลครับ วันเดือนปีเกิดแล้วส่งมาที่ 4247276 นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาดู SMS กันบ้างดีกว่านะฮะชื่อคุณปนัดดานะครับ
ค่ะ
เกิดวันพฤหัสบดีนะครับที่ 27 พฤษภาคม
ค่ะ
2519 นั่นเองนะครับ
จ้ะ
แล้วก็บอกดวงของแฟนมาด้วย แฟนแต่ไม่ได้บอกวันมาครับ
ได้จ้ะ จ้ะ
เกิดวันที่
จ้ะ
17 เมษายน 2509 นะครับ
จ้ะ
บอกว่า
จ้ะ
คือทั้งแฟนกับคุณปนัดดาเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า
ตอนนี้บอกว่าถามว่าจะเป็นเนื้อคู่กันไหมคือในเรื่องของอายุแล้วกันเนาะในช่วงปีนี้ของคุณปนัดดาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นในเรื่องของค่อนข้างจะอึดอัดในเรื่องของแฟนเรื่องของคู่ครองอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ครับ
แต่จะบอกว่ามันเป็นคู่กันไหมอะไรกันไหมเนี่ยคือมันตอบยากเพราะว่าเราไม่ได้เห็นดวงของเจ้าชะตาจริงๆแต่ณตอนนี้นะคะในเรื่องความรักของคุณน่ะมันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรที่แก้ไขไม่ได้นะ
ของแฟ อ๋อ อืม
มันจะมีบ้างกระทบกระทั่งบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
ยังไงก็มีคู่ได้
ครับ
นะคะแต่ยังไงของคุณน่ะ ก็ต้องไอ้นี่กันสักนิดนึงค่ะนะคะก็ต้องใจเย็นๆสักหน่อยนึง
อืม
นะคะแต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องคู่นะณตอนนี้นะ
ครับ อืม ครับ
จ้ะ
อย่างบางทีเนี่ยคือก็ส่งรายละเอียดในการส่ง SMS มาไม่ครบ
ขอแค่วันเอาวันมานะคะค่ะ
เนาะ ครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะทราบรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมก็สามารถโทรมาผูกดวงกันได้นะครับก็เราก็จะขึ้นเบอร์ส่วนตัวนะครับของอาจารย์น้องให้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับ081-611-6569นะฮะ
ค่ะก็โทรเช็คดวงค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะอันเนี้ยเป็นการเช็คดวงโดยละเอียดนี่มีค่าครู300 บาท
ครับ
นะคะต่อหนึ่งดวง
ก็ โทรมาจองคิวกันได้
ถูกต้องค่ะค่ะ
โอเคครับมารับสายกันต่อเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
เดียค่ะ
คุณเดียติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ดอนเมืองเนี่ยแหละค่ะกรุงเทพ
อ๋อโอเคครับติดตามนานหรือยังครับ
เพิ่งวันนี้วันแรก
วันแรกเลยโทรติดยากไหมครับ
อือฮึ
ยากมาก
ยากมาก <laughs> ดูจากเสียงแล้วยากมากเลยนะฮะครับคุณเดียอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ เรื่องสุขภาพอันดับแรกเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อืมครับ
วันอะไรคะ
เกิดวันที่10ตุลา2515
ครับวันอะไรครับ
เป็น
วันอังคารค่ะ
วันอังคารนะครับ
ค่ะ
โทษนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ 40
41
อืม
40 15ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะย่างย่าง
โอเค
40 ตุลานะคะแต่นี้
ครับ
ค่ะ
ถามถึงในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพคุณต้องระวังอะไรเกี่ยวกับช่องท้อง
อืม
นะคะ
ค่ะ
อะไรแบบทานอะไรนิดนึงอ่ะจะมีปัญหาที่ท้องนะ
ค่ะ
เป็นไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะท้องเสาะมากเลยเพราะว่าของคุณอะไรที่เป็นน้ำอ่ะ
อืม
จะไวมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยสดเนี่ยมาแล้วทำให้เป็นปัญหาทำให้เกี่ยวกับลำไส้
อืมอ๋อ อืมปฏิกิริยาในลำไส้เนี่ยมันเร็วมาก
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะมีโอกาสหายหรือว่าแบบว่าจะฟื้นตัวดีขึ้นไหม
ตอนนี้ว่าจะถามว่ามันเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นอันนี้เป็นโรคประจำตัวคุณเป็นมาโดยตลอดเลยนะไม่ได้เพิ่งเป็นนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
เป็นมานานหรือยังครับ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตั้งแต่ตอนเมื่อ8 ปีที่แล้วที่เริ่ม
นั่นแหละค่ะ แต่
แล้วกลับมาเป็นหรือว่าเป็นมาตลอดครับ
ก็คือเป็นมาตลอดตั้งแต่
เป็น
อ๋อ
แล้ว
มาโดยตลอดเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าโรคประจำตัวของคุณน่ะ
โอ้โฮ อืม
นะคะคุณก็ต้องหมั่
หาหมอ
น ใช่คือเขาจะรู้เลยแหละว่าอันไหนทานได้ไม่ได้เนี่ยเขาจะไวมากเลยคือเป็นมาโดยตลอดจนรู้เลยอะว่าอันเนี้ยพอทานเข้าไปแล้วจะเป็นละจะปวดท้องอะไรเงี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารเนาะ
ตรวจ อืม <chuckles> อืม ครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะถามด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักตอนนี้
นะคะ จ้ะ
ความรัก
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ว่าความรักในช่วงนี้จะห่างๆกันสักหน่อยอะนะคะ
ครับ อืม
จะอึดอัดในเรื่องความรักสักนิดนึงนะคะ
อืม เอาล่ะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นไหมอะคะ
แล้ว แล้วจะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดี
อืม
ตอนนี้ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแน่นอนค่ะคุณค่ะเพราะว่ายังไงความรักเขาเรียกว่ารักเก่าวนกลับแน่นอน
อืม
นะคะไม่ไปไหนไกลหรอกค่ะคือรออีกสักระยะหนึ่งนะคะเพราะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ว่าดาวในเรื่องความรักเก่าๆของคุณยังไงก็วนกลับมา
ครับ
ก็คือว่าเราเป็นฝ่ายเราไม่ต้องโทรติดต่อไปใช่ไหม
ไม่ต้องละค่ะคือเราก็ใช้ชีวิตให้เราเป็นปกติของเรานี่ค่ะยังไงเขาก็ติดต่อกลับมาแน่นอนค่ะคุณ
อืม
ได้ได้ขอบคุณมาก
ครับ
นะคะค่ะ
นะคะ
โอเคครับ
โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ใครที่อยากจะโทรเข้ามาดูดวงก็
ค่ะ
029605022 029605088 นะฮะตอนนี้มีอีก1 SMS นะฮะที่ตกค้างไว้นะครับคุณดารุณีนะครับเกิดวันเสาร์ที่
ค่ะ
23 พฤศจิกายนนะครับปี 2528 นะฮะเกิดปีฉลูครับบอกว่าเมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่สักที
ค่ะ บอกว่าเมื่อไหร่จะเจอเนื้อคู่สักทีเนาะตอนนี้บอกว่ามีโอกาสนะยังไงก็มีเกณฑ์แน่นอนค่ะในปีนี้แหละ
<laughs> อืม
นะคะเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
คุมอยู่จนถึง2 ปีครึ่งยังไงคุณก็ต้องพบคู่ที่ถูกใจ
อืม ครับ
นะคะ
อืม
จ้ะได้คนดีด้วย
ก็ อ๋อรออีกนิดเนาะ
นะ มาแน่นอนค่ะ
<laughs> เนื้อคู่ก็อย่าเพิ่งไปรีบแล้วกันนะฮะดูไปเรื่อย
<laughs> มาแน่นอนให้พิจารณาให้ดีแต่ตอนนี้บอกว่าเป็นมิตรเก่าเพื่อนเก่านะเป็นคนที่เราเคยคุยกันมาก่อนแน่นอนที่
ๆอา อืม
จะมีโอกาสนะ
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่ง SMS นะฮะที่ส่งเข้ามาครับมาตอนนี้รับสายกันต่อเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
พัฒนานันท์ค่ะ
คุณพัชรนันท์เหรอครับ
ค่ะ
ครับติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
นนท์ค่ะ
นนทบุรีเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้โทรมาวันแรกเปล่าครับ
ค่ะโทรมาวันแรกค่ะ
อ๋อติดตามชมรายการของเรานานหรือยังครับ
2 วันค่ะเพิ่งเปิดเจอเมื่อวาน
2 วันวันไหน อ๋อเปิดเจอเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็เลย มาดู
ค่ะก็เลยโทรมา
อ๋อโอเคครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องโชคลาภกับการงานนะคะ
อืมครับ
ค่ะวันอะไรคะ
เกิดวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่25เดือนธันวาค่ะ
ครับ
2512 2521ค่ะ
2521 ครับ
21 ตอนนี้2521ปีนี้ของคุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่า
34
ค่ะย่าง34ค่ะ
จ้ะ
อืม
34มันเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะต้องฟันฝ่าหน่อยนะคะแต่ในเรื่องของการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ไปได้นะ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องทุกข์ใจไปนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็จะดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอนค่ะคุณ
ค่ะ
นะคะ
คืออีก2 ปีค่ะคือจะ ออกจากงานแล้วก็ไปค้าขายอะค่ะ
จะทำก็ อ๋อ
อ
จะดีไหมคะ
จะทำธุรกิจส่วนตัวเนาะแต่ตอนนี้ว่างานที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะของคุณน่ะอยู่ที่เก่าอ่ะดีนะคะทำไว้ก่อนในช่วง2
ืม
ปีครึ่งเนี้ยยังไงก็อะไรเก่าๆของคุณน่ะจะทำให้การเงินการทองรับผลความสำเร็จของคุณค่อนข้างดี นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ อยากทราบอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะแล้วอ๋อถ้าผ่านไป2 ปีกว่านี้แล้วไปค้าขายนี้ได้โอเคไหมคะ
ตอนนี้บอกว่ามันยังไกลมากเลยค่ะคุณเนาะอันนี้มันเหมือนกับว่าที่เราเห็นณตอนเนี้ยค่ะมันเป็นอย่างนั้นเนาะเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้พี่ขอเตือนนิดนึงของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพสักหน่อยนะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมระวังเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในดวงเนี่ยของคุณน่ะมันมีโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ด้วยก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะ
อืม
ค่ะแล้ว
แค่ช่วงแค่ไม่กี่วันเนี่ยค่ะนะคะก็เดี๋ยวก็จะพ้นละนะคะ
อ๋อค่ะคู่
ในที่ผ่านๆมานี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวมั่งแล้วหรือยังประมาณสักเดือนกว่ามาเนี่ย
คือหกล้มหกลุกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
นั่นแหละใช่ถูก
อืม
ถ้าหกล้มหกลุกอะไรอย่างเงี้ย
ต้องค่ะตอนนี้ว่ามันจะพ้นจาก
ชนโน่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะมันจะเจ็บเดี๋ยวชนนั่นเดี๋ยวเจ็บเนื้อเจ็บตัวหัวมือเท้าอ่ะตอนนี้ว่า
<chuckles>
ค่ะ
ส่งผลอีก3 วันเท่านั้น
อืม
นะ3 วันก็ต้องระวังค่ะ
ครับ
นะจ๊ะขอให้โชคดีค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบ ครับสวัสดีครับมาตอนนี้มี SMS เข้ามานะฮะ1 SMS ครับคุณสมจิตนะฮะเกิดวันอังคารที่1มกราคมปี2506นะฮะเกิดปีเถาะนะฮะอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องการเงินโชคลาภแล้วก็คู่ครองครับ
ค่ะ จ้ะตอนนี้บอกว่าในเรื่องการเงินตอนนี้ยังอึดอัดเหมือนกันเนาะ
อืม
นะคะสำหรับคุณนะคะตอนนี้การเงินนะอดทนอีกสักหน่อยยังไงของคุณน่ะมันก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแน่นอนนะคะตอนนี้การเงินโชคลาภ
ครับ
โชคลาภถ้าถามถึงลาภลอยอะลาภลอยในปีนี้ของคุณดีขึ้นนะ จะมีอะไรฟุกๆเฮงๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันน่ะ
อืม ครับ
ตลอดทั้ง1 ปีครึ่งเลย
อืม
นะคะมีเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของคู่ครองหรือความรักในช่วงนี้ก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่กับความวุ่นวายเก่าๆ
คู่ครองครับ อืม
นะคะ
ครับ
ก็อดทนสักนิดนึงค่ะมันเป็นแค่ช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ
อืมอะยังไงก็รอกันอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะในทุกๆเรื่องนะครับโอเคครับมารับสายต่อเลยนะฮะสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
วิภาสิริค่ะ
คุณยุพาสิริใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีนะฮะติดตามชมนานหรือยังครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วโทรเคยโทรเข้ามาไหมครับ
ค่ะ ยังไม่เคยค่ะ
อ๋อวันนี้ก็เลยตัดสินใจโทรมา
ค่ะ
ยากไหมครับ
ยากค่ะ
ยากเนาะอะโทรเข้ามาติดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะถามเรื่องสุขภาพค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ เกิดวันอะไรคะ
วันพุธค่ะ ที่ 5 มีนาค่ะ
จ้ะ
ครับ
18ค่ะ
18 เนาะตอน
18
ค่ะ
นี้บอกว่าสุขภาพของคุณตอนนี้เข้า47เอ้ยยังไม่ใช่ไม่ถึงขอโทษพูดผิด
37 ค่ะ
30
37
ค่ะ
37ตอนนี้สุขภาพก็ต้องระวังนะคะของคุณว่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบเลือดระบบ
ค่ะ
อืม
กระดูก
ค่ะ
เป็นอยู่ไหมคะ
ค่ะ เป็นค่ะ
นั่นแหละตอนนี้ว่าต้องดูแลให้มากๆเหมือนกันเนาะเพราะเขาเรียก
อืม
ค่ะ
ว่ามันวนกลับมาไง ตอนนี้เราก็จะเป็นประจำเลยด้วยอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะไม่ทราบว่าจะหายไหมคะ
อืม ตอนนี้ถามว่ามันจะหายไหมโอ้โหมันยากเหมือนกันนะคะของคุณนะมีเกณฑ์คือในดวงเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนมันเป็นประจำตัวเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงปีนี้ตั้งแต่วันที่7กันยาเข้ามาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไงคะ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหมั่นดูแลนะดูแลสุขภาพเนี่ยโอกาสที่มันจะหายเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันชะลอได้เรา
ค่ะ
อืม
ต้องรักษา
ครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นโรคประจำตัวเลยไหมคะ
นะจ๊ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อืม เป็นมานานหรือยังครับ
อ่าค่ะ ค่ะประมาณ
เป็น
เป็นเกือบปีแล้วค่ะ
นานแล้ว
เกือบปีเนาะอืม
นานแล้วเนี่ยมันเข้ามาแล้วจะเป็นแล้วโดยเฉพาะ2 ปีครึ่งเนี้ยนะคะมีมันก็จะทรมานเหมือนกันน่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็ไงหาหมอดูแลเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะขอให้โชคดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับมาเดี๋ยวดู SMS กันต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะสลับกันไปเนาะเดี๋ยวรับสายบ้างดู
ค่ะค่ะ
SMS บ้างนะครับคุณอังสุมะนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่ 26 สิงหาคมปี 2533 ครับบอกว่าจะได้งานทำเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับก็บอกว่าจะได้งานทำเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็
2533 อายุ 22
เกี่ยวกับงานอะไรครับ
แต่นี้บอกว่าในเรื่องของการงานเนาะว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานไหมคือในดวงของคุณเนี่ยนะคะ ในเร็วๆเนี่ยค่ะของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องงานนะ
อืม
ประมาณสักอยู่ในช่วงของ หลังจาก16นี้ไปอ่ะ
ครับ
นะคะหลังจาก16นี้ไปบอกว่ามีโอกาสอยู่นะคะแต่นี้บอกว่าเป็นงานในเรื่องอะไรงานในด้านไหนก็คืองานในด้านของการค้าการขายหรือว่าการติดต่อเจรจาเนี่ยงานเกี่ยวกับพวกดาววิชาการไงพวกเนี้ยนะคะ
อืม อืม
งานเกี่ยวกับบัญชีได้ไหมได้แต่นี้บอกว่าในดวงเนี้ยถามถึงในเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นงานน่าจะเป็นงานเก่าๆที่เขาเคยทำมาก่อนนะคะ
ครับ
แต่นี้ว่ามีโอกาสที่จะได้งานที่ไกลอย่างนี้แล้วกันนะ
อืม อืม อืมอะ
มีโอกาสได้งานที่ไกลขึ้นกว่าเก่า
ครับยังไงเราก็ดูให้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคตอนนี้มีอีกหนึ่งสายรออยู่นะครับสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
ตุ่นค่ะ
คุณอะไรนะครับ
ชื่อตุ่นค่ะ
คุณตุ่นใช่ไหมฮะ
ตุ่นคุณตุ่นค่ะ
ค่ะ
ครับคุณตุ่นติดตามชมรายการ
เกิดวันที่
ครับครับติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนนะฮะ
เกิดวันที่ เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีนะครับครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ จะดูบ้านเลขที่ที่อยู่เนี้ยค่ะดีไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
อืม
อะค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
วันที่ เกิดวันที่17 สิงหา2521วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสเนาะบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ครับ
อ่า สิบ บ้านเลขที่3/11ค่ะ
อ๋อ 3/11แต่นี้บอกบ้านเลขที่นี่ก็มักจะมีความขัดแย้งกันเนาะ
3/11
อืมก็บอกว่าถาม3/11เนี่ยมันเป็นเลขที่แรงอยู่เหมือนกันนะสำหรับบ้านเลขที่ของคุณน่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ว่า
ให้แก้ยังไงคะ
อะไรนะคะบอกว่าจะแก้ยังไงดีแต่นี้ว่าถ้าจะในเรื่องแก้นี้พี่ต้องเห็นดวงของคุณจริงๆอ่ะเอา
ค่ะ
อืม
ไว้คุณเช็คดวงโดยละเอียดน่ะนะเพราะว่ามันจะต้องผูกดวงคุณเข้ามา
อ๋อ แต่พอดีว่ามันเป็นบ้านมันเป็นบ้านเช่าค่ะก็รู้สึกเข้ามาอยู่ก็รู้สึกนะคะว่า
อ๋อ มันจะมีปัญหา
มันไม่ค่อยดีอะค่ะ
อืม มันจะมักจะเป็นความขัดแย้งอ่ะทะเลาะกับแฟน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
บ่อยด้วย อืมนั่นแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะไม่เป็นเพราะ
นั่นแหละค่ะ
อืม
มันเป็นบ้านเช่าด้วยค่ะอาจารย์
แล้วนอกเหนือจากขัดแย้งแล้วคุณไม่อยากทำอะไรด้วยเกิดความเบื่อหน่ายไปหมดเลย
ใช่
อืม
อืม
ทั้งๆที่ไม่เคยเป็น
นั่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้ว่ามันเสียที่บ้านเลขที่ไงฮะ
ครับ
เนาะ ก็ยังไงนะถ้าเกิดว่าจะให้มีเรื่องของการแก้ไขต้องเห็นพื้นดวงของคุณจริงๆแล้วมันจะแก้มันถึงจะถูกทางค่ะ
อืม
ครับ
นะคะ
อ๋อแล้ว
เอาไว้โทรผูกดวงก็คือเบอร์
ถ้าจุน
0816116569 เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะคะ
อ๋อเบอร์อาจารย์เนาะใช่
ถูกต้องค่ะแล้ว
ครับ
ไหมคะอ่า
มีค่าครู300 บาทคุณโทรไปล็อกคิวก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะ
จ้ะ ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตุ่นจะมีโอกาสซื้อบ้านเป็นของตัวเองไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะได้บ้านเป็นของตัวเองไหมมีโอกาสค่ะคุณ นะคะ
มีนะคะอีกนานไหมคะอาจารย์
มีค่ะมีก็ตอนนี้ว่าอีกประมาณสัก2 ปี2 ปีขึ้นไปอ่ะ นะคะ
อื
ก็อดทนสักหน่อยตอนนี้ว่ายังไม่อยากจะอะไรคืออยากเห็นดวงของคุณอ่ะมันจะชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
ม
อืม
อืมได้ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ทีนี้ตุ่นต้องโทรไปจองคิวก่อนใช่ไหมคะตาม
ถูกต้องค่ะใช่
ครับ
เบอร์นี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคได้
ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ขอให้โชคดีค่ะค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับมาตอนนี้มีอีกหนึ่ง
ค่ะ
SMS ด้วยนะฮะคุณปิยมาศนะครับเกิดวันจันทร์ที่
ค่ะ
23 ตุลาคม 2521 นะฮะอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการงานแล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายครับ
สุขภาพนะคะตอนนี้บอกว่าในดวงเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับพวกระบบหลอดลม
อืม
ปอดอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้ว่าณตอนนี้เขาไม่ได้เป็นตรงนั้นณตอนนี้ที่มีปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับระบบเส้น
ครับ อืม
เนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนมันปวดร้าวไปทั้งหมดเลย
อืม
นะคะ
ครับ
การเงินการทองอึดอัดขัดข้อง
อืม
อีกสักระยะหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ
ครับ
นะคะอดทนไปก่อน
แล้วก็ การค้าขาย
ในเรื่องของการค้าดาวการค้าตอนนี้โอ้โหอึดอัดจังเลย
อึดอัด <chuckles>
เพราะว่าในดวงของคุณถ้าเกิดว่าในเรื่องของการค้าถ้าคุณมีเรื่องของเกณฑ์ที่จะเดินทางอยู่เรื่อยๆก็กลายเป็นได้โชคได้ลาภในแดนไกลอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าค้าขายอยู่กับที่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมครับ
นะคะ ก็ประมาณสักพ้นประมาณสักเดือน2 เดือนเนี่ยค่ะก็จะค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นี้นะ
อืมช่วงนี้คุณปิยมาศก็อาจจะต้องแบบว่าทำใจนิดหนึ่งเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะว่าดาวการค้าตอนนี้ของเขาเนี่ยมันมาเสียหายไงก็ต้องระมัดระวังในการพูดการตกลงอะไรนะคะมันจะไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุยกันด้วย
อืม อืมรวมไปถึงสุขภาพด้วย
ถูกต้องค่ะ
ช่วงนี้ก็หลายๆคนเนี่ยเป็นหลายๆโรคนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ว่ามีความคิดด้วยซ้ำค่ะสำหรับคุณเขานะคะจะมีกระทั่งว่าในเรื่องของความคิดที่จะกู้
ครับ ปิยมาศ อ๋อ
กู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยทำเรื่องกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คืออาจจะแบบ อ๋ออาจจะวาง project ไว้ว่าอะจะไปซื้อนู่นซื้อนี่
จะกู้เรื่องกู้ธนาคารกู้อะไรจะไปยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันมาแล้วนะคะ
อืม อืมโอเคครับ
ดาวพวกนี้มันมาแล้วนะ
<chuckles> ครับยังไงก็ใครที่กำลังวางแผนว่าจะกู้หรือว่ากำลังอยากจะเป็นหนี้
<laughs> จ้ะ นั่นน่ะใช่ค่ะ
ครับอันนี้ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนแล้วกันนะฮะอะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับทุกๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
SMS ทุกๆสายที่โทรเข้ามาในวันนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาใน ท้ายรายการของเราแล้วด้วยนั่นเองครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราทุกๆช่องทางเลยด้วยครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะครับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
DHA นะฮะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองและสายตานะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0913015301 นั่นเองซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะก็ใครที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาครับในเรื่องของระบบ
ความจำ
การ ใช่ครับความจำแล้วก็การมองเห็นครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าเพ่งในหน้าจออาจจะทำงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเด็กๆตอนเนี้ยติดเกมกันมากนะคะ
ใช่โอ้โฮนอกจากติดเกมแล้วก็ต้องเรียนหนังสือหนักอีกโอ้โฮอันนี้ต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็สายตาเยอะมากๆใช่แล้วครับก็โทรมาสอบถามกันได้แล้วกันนะครับรวมไปถึงครับก็ใครที่อยากจะผูกดวงกับอาจารย์น้องนะครับก็สามารถที่จะโทรกันเข้ามาได้แล้วกันนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับทุกๆสายที่โทรเข้ามาแล้วก็ทุก
อืม ถูกต้องค่ะ ค่ะต้องบำรุงสักนิดหนึ่ง ค่ะ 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 ค่ะ
SMS ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะครับกับรายการมหาศาสตร์นะฮะทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงนะครับจนถึงบ่ายโมงนะฮะเราก็จะมีท่านอาจารย์หมอดูนะครับมาร่วมพูดคุยแล้วก็ตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆนั่นเองซึ่งวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์น้องแล้วก็
ค่ะ
วันพรุ่งนี้อีก 1 วันก็เป็นวันศุกร์แล้วด้วยอ่ะยังไงก็ติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะกับรายการมหาศาสตร์ครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะอีกหนึ่งวันค่ะ ค่ะ